สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน วันหยุดในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสกลายเป็นวันหยุดยาวหลังจากวันนี้คือ ไม่ต้องไปทำงานแล้วนะคะ โรงแรมหยุดหยุดกันยาวเลย เรากำลังคิดกันอยู่ค่ะว่าเราจะทำอะไรให้หายให้หายเบื่อหายเหงา ปีนี้เรากลับเมืองไทยไม่ได้นะคะ ก็มีปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ หลายๆคนก็จะงงว่าทำไมอะไรยังไง เราลำบากเรายากจนขนาดนั้นหรอ ถือโอกาสเล่าให้ฟังก่อนพาไปทำอะไรกินนะคะ ก็คือ ฐานะของเราแต่งงานกับสามีมาอยู่เมืองนอกเป็นมาดามเมียฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่ เราไม่มีเงินค่ะทุกคน เรามาเริ่มต้นสร้างชีวิตและครอบครัวกันด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราสองคน แล้ววันเนี่ยไม่ได้มีแผนการที่จะทำงานไปจนเกษียณอายุ จริงๆแล้วเราควรจะเป็นแบบนั้น ถ้าถ้าครอบครัวเราแบบยากจนน่ะ เราจะต้องทำงานไปจนเราแก่ จนถึงวันสุดท้ายที่เราแก่นะทุกคน แล้วก็ขอเกษียณอายุเหมือนอย่างที่สามีเขาทำเนี่ย คือเขาทำจนเกษียณอายุ แล้วยังขอทำเพิ่มอีกสองปี ก็ยังคงทำทำงานได้ต่อนะคะ เพราะว่าเรามาจากครอบครัวที่เราสองคนเป็นครอบครัวที่ไม่ได้มีเงินทองอะไรประมาณนั้น ส่วนตัววันเองและแผนการที่สามีเขาวางไว้ให้คืออยากให้เราทำงานแค่ห้าสิบห้าแล้วหยุด เราก็ไม่ต้องทำงานอีกแล้ว รอจนกว่าเงินเกษียณอายุซึ่งจะซึ่งจะได้รับตอนอายุหกสิบห้านะคะ หลังจากนั้นก็คือให้ทำอะไรชิลๆเบาๆได้แล้ว อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็หยุดอยู่บ้านคอยเก็บเห็ดอย่างเดียว หลังจากอายุห้าสิบห้าชีวิตที่เขาวางไว้ก็คือเราจะมีเงินใช้ไปจนเงินเกษียณอายุของเราออก ก็คือแผนการของเขา เพราะฉะนั้นก็คือเราไม่ได้อยากทำงานจนแก่นะคะ แล้วการไปเที่ยวเมืองไทยแต่ละครั้งของวันคือ <laughs> ใช้เงินเยอะกว่าคนอื่นเนาะ คนอื่นเขาจะไปยังไงไม่รู้นะ วันสองคนแล้วก็พาพาเพื่อนๆ พาญาติๆไปเที่ยวบ้าง ตีงบประมาณไว้ประมาณปีละสองแสน อาจจะแสนห้าบ้าง สองแสนบ้างประมาณนี้นะคะ กับการเดินทางเราสองคน ซึ่งถ้าเราไม่ไปเงินก้อนนี้เราก็จะได้เก็บค่ะทุกคน มันอาจจะทำให้วันไม่ต้องทำงานจนถึงอายุห้าสิบห้า หรือมันอาจจะทำให้เรามีเงินใช้ไปก่อนที่เงินจะเกษียณอายุของเราออก ได้มากขึ้น เพราะตอนนี้คือสถานการณ์ตอนนี้เรารู้ว่าเราทำอะไรได้ แต่ถ้าในอนาคตคือเราไม่รู้ค่ะ ทุกวันนี้คือเรายังทำงานไหว เลือกที่จะทำงาน แล้วก็เก็บเงิน ในในในแบบที่เราพอจะเก็บได้ ก็คือไม่ไปเที่ยวเมืองไทยหนึ่งปี เราจะมีเงินเก็บสองแสน เพราะฉะนั้น อยู่บ้านกันก่อนค่ะ ปีนี้เราก็เลยเลือกที่เราจะอยู่บ้านนะคะ ไม่ไป แล้วปีหน้าว่ากันใหม่ค่ะ ว่าอยากจะเก็บเงินหรืออยากจะไปเมืองไทย อยากจะไปเมืองไทย เพราะตอนนี้ก็คือดิฉันไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วนะคะ น้องๆก็แยกย้ายกันไปแบบมีครอบครัวหมดแล้ว ไม่มีบ้านพ่อบ้านแม่ที่เรากลับไปแล้วมันจะอุ่นใจไม่มีค่ะ กลับเมืองไทยก็คือไปอยู่โรงแรมอะไรประมาณนั้น ไปนอนบ้านเพื่อนคนนี้นอนบ้านคนนั้นประมาณนั้น แล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกลับ ที่อยากกลับไปเพราะอยากออกไปหาประเทศที่มันมีแดด มีอะไรอร่อยๆ และเมืองไทยคือบ้านเกิดเรา มันก็จะกลายเป็นการอุ่นใจที่ได้กลับเมืองไทยบ้างในแต่ละครั้ง ไปกินอาหารไปตากแดดบ้าง แล้วก็กลับมาสู่โลกแห่งความมืดไปจนถึงเดือนเมษายนกว่าจะมีแสงสว่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ค่ะ เก็บเงินได้ก็อยากเก็บก่อนก็เลยเลือกที่ปีนี้ หยุดปีใหม่เงียบๆอยู่กันสองคนนะคะ ใครที่ได้ไปเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ ส่วนตอนนี้ไปหาอะไรทำกันดีกว่าค่ะ จัดธีมห้องครัวให้เป็นเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ นิดหน่อย มีต้นคริสต์มาส ต้นดอกคริสต์มาส ตุ๊กตานิดนึง จุดเทียนให้เข้ากับบรรยากาศมืดๆครึ้มๆของเรานะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าม่านติดหลอดไฟที่เป็นคริสต์มาส ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้าค่ะ บรรยากาศข้างนอกคือ วันนี้มีแสงสว่างบ้างนะคะ แต่ท้องฟ้าครึ้มทั้งวันเลยค่ะ วันหยุดแบบเหงาๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ต้อหลาพาเพลินกับพี่โทมัสก็ไปเมืองไทยแล้วค่ะทุกคน ส่วนเราเลือกที่จะไม่ไปนะคะ เราเลือกที่จะเก็บเงินก่อน แล้วเราจะมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนชมนะคะ เราอาจจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่ใกล้ๆแล้วเราไปได้ ส่วนวันนี้เป็นวันแรกที่เราหยุดนะคะ อยู่บ้านก่อน พักผ่อน นอนให้เต็มที่ไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวว่ากันนะคะว่าเราจะไปไหนกันดี พาทุกคนไปไหนกันดี พี่ๆน้องๆในประเทศสวีเดน รอติดตามรับชมนะ ไปตรงไหนก็ทักทายกันได้นะคะ ส่วนตอนนี้ไม่มีอะไรทำ กินก่อนจ้า ทำหมูอบซอสแดง เหมือนที่ทำให้ทุกคนชมไปแล้วหลายคลิปเหมือนกันค่ะ ก็เป็นอาหารฝรั่งที่ที่เราสองคนชอบอีกเมนูหนึ่งนะคะ ซอสแดงสิ่งที่จะทำให้มันแดงได้คือผงสเต็กที่มีส่วนผสมของปาปริก้า หมดแล้วค่ะ จะมีขายตามร้านแขกหรือร้านเอเชียทั่วไปนะคะ เป็นแบบนี้ที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งปาปริก้านะคะ คือพริกแดง สำคัญคือส่วนผสมของน้ำผึ้งอร่อยมากเลย ตอนนี้เราก็จะได้รอบสุดท้ายของปีแล้วนะ หมดแล้วนะ บอกสามีว่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อแล้วค่ะ อันนี้คือหมูอบซอสแดง ส่วนอันนี้มันฝรั่งต้มสุกแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวให้เย็นสักนิดหนึ่งเรามาปอกมันฝรั่งกันพร้อม ในขณะที่รออาหารสามีเรียกมานั่งดูทีวีค่ะ ข่าวตม.ตรวจกระเป๋าหญิงไทยที่ขนอาหารการกินมาเต็มกระเป๋า ถูกปรับบานเลยจ้า เขาเรียกให้มานั่งดูจะได้เข็ด แต่เราเข็ดไหม ไม่ค่ะ ใส่นมลงไปแล้วก็เปิดไฟเบาๆนะคะ ใช้วิธีการตุ๋นค่ะทุกคน วันนี้ออกไม่ค่อยแดงออกน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าตอนใส่เนยแล้วมัวแต่คุยกับคุณสามีค่ะ มัวแต่คุยกันน่ะ หอม หอม อ่า หอมใหญ่ เอาหอมใหญ่ผัดเนยก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยนิดหน่อย แล้วก็ใส่หมูลงไปทอดในน้ำมันที่มันออกมาจากหอมค่ะทุกคน ตอนนี้คือเปิดเบาๆให้ตุ๋นๆไปเรื่อยๆ ออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะวันนี้ นี่นะคะ ตุ๋นจนหมูสุกแบบนี้เลยนะ หมูเปื่อยๆค่ะ สามีผู้ชอบมากเมนูนี้ มันเคี้ยวง่ายค่ะ หมูเปื่อย เลือกชิ้นที่ไม่มีเอ็นไม่มีอะไรให้แกเลยนะคะ อันนี้แหละนี่นี่เนื้อล้วนๆเราไม่ชอบ เราชอบเนื้อที่มันมีเอ็นติดๆด้วย ต้องเอาออกคนละสี่ชิ้นค่ะ ขออนุญาตตักหมูก่อนเด้อทุกคน เราก็จะได้น้ำซอสแบบนี้นะ พอเราได้น้ำซอสแบบนี้นะคะ มันเป็นซอสที่เราตุ๋นหมูอะค่ะ หมูสดๆ แล้วก็นมนะคะ จะเป็นก้อนๆนิดนึงค่ะ ไม่ต้องตกใจ แฮนด์เมดก็เป็นแบบนี้แหละ เราก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ค่ะ เพิ่มความหนืดๆของน้ำซอส ตอนนี้เปิดไฟแรงได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราตุ๋นเปิดไฟเบามาก อ้าว เหมือนไม่หนืดเลยเนาะ กลัวมันหนืดมากด้วยค่ะ ไม่หนืดก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือแป้งเหนียวทำให้น้ำซอสมันเหนียวเหนียวค่ะ ตอนนี้ปรุงรส ถ้าไม่เค็มก็เติมพริกไทยเกลือแค่นั้นค่ะทุกคน แล้วก็เอาน้ำซอส ออกแดงๆน้อยๆเนี่ยนะคะ วันก็เลยเรียกว่าเมนูหมูซอสน้ำแดงค่ะ เท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วเมนูง่ายๆอาหารฝรั่งของเราวันนี้นะคะ ไปราดในจานกันค่ะ คล้ายๆน้ำราดหน้าไหม นี่น่ากินนะคะ ส่วนรสชาติของเราชิมแล้วคือโอเค ได้รสชาติแล้วเราไม่ต้องปรุงเพิ่ม ส่วนใครชอบชอบเผ็ดใส่พริกไทย ชอบเค็มใส่เกลือหน่อยนะคะ เสร็จแล้วจ้า เมนูหมูนุ่มๆ คนแบบฟันไม่ค่อยแข็งแรงจะถูกใจสิ่งนี้เลยจ้า
เป็นมาดามบ้านนา
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ
สายน้ำ ป่า
กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่
น้ำแสงตะวัน
มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ
เป็น
สวัสดีค่ะ
มาดามบ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน